สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้มาทักทายยามบ่าย ตอนนี้บ่าย3 โมงแล้วนะครับ อากาศ ร้อนดีมากนะครับ ประมาณ 41-42 องศา วันนี้ก็เป็นวันที่ร้อนอีกวันนะผมก็ตัดต้นพันธุ์นะครับอ้อย กองนี้จะเป็นสุพรรณบุรี1นะครับกองนี้ สุพรรณบุรี1ให้กับตำรวจนะครับ อยู่แก่งคอย แกสั่งไปปลูกเพิ่มอีก ตำรวจส่งไปที่สถานีตำรวจด้วย ครับ แล้วก็ อันนู้นจะเป็นสายน้ำผึ้งแดนใต้ ครับ สายน้ำผึ้งแดนใต้ แต่คนใต้ไม่สั่งนะ เป็นคนภาคอื่นเพราะที่ใต้มีเยอะแล้ว ถัดมาเป็นไอ้นางนวลเนี่ย อันนี้นางนวล นี่ข้าราชการ ที่เป็นข้าราชการน่าจะเป็นครูสักอย่างนะแกสั่งนางนวลนะครับ ส่วนนี้เขียวลาว อันนี้ ข้าราชการครูก็สั่งแล้วก็มีคนใต้นะครับ เนี่ยที่คลิปเนี่ยผมจะมาเล่าให้ฟังว่า ทำไม ผมแปลกใจว่า แกเป็นคนเป็นลูกค้าเก่าผมเมื่อสั่งอ้อยผมเมื่อปีที่แล้วเนี่ย แกสั่งไปปลูกได้ก็ได้เป็นสวนนะครับ สั่งไปปลูก แล้วเขาเนี้ย ก็ถามว่า เอาแล้วทำไมมันต้องมาสั่งผมเพิ่มอีกก็เขียวลาวปีที่แล้วก็เอาไปตั้งเยอะเนี่ยนะอ้อยเขียวลาวเป็นอ้อยคั้นน้ำนะครับ แล้วถามว่าทำไมถึงไม่ตัดเอาพันธุ์ของตัวเองมาทำไมต้องมาซื้อผมเพิ่มผมก็ว่าอย่างนี้ ก็บอกว่า ไอ้เสียดาย ไอ้ยอดที่คั้นก็ ไอ้ยอดที่ตัดลำ ที่มีอยู่แล้วเนี่ยก็เอาขยายปลูกต่อ แล้วก็สั่งเพิ่มไปปลูก พร้อมกันทีเดียวให้มากขึ้นไปอีกอะไรเงี้ยขยายสวนขยายแปลงนะครับ ถามว่าเอาทำไมขยายพันธุ์นี้ เพราะว่าเอาแต่พันธุ์นี้ไงทำไมถึงขยายพันธุ์นี้ สุพรรณอย่างอื่นไม่เอาแล้ว ก็ว่าที่ชุมชนที่แกอยู่นะครับ ภาคใต้นะ ก็ตอนเนี้ยมีแรงงานชาวพม่านะครับ แรงงานพม่าไปทำงานกรีดยางรับจอบทำนั่นทำนี่คนพม่าขยันนะครับ วัยรุ่น อายุแบบกำลังมีแรงทำงานเลยครับ เพราะว่าคนพม่าหาเงินเก่งมากขยันทำงาน แล้วก็ไม่เกี่ยงงาน งานนู่นงานนี่รับจ็อบนู่นนี่นั่น แล้วก็มีเงินซื้อ สินค้ามีเงินซื้อ ข้าวปลาอาหารมากกว่าคนไทยในวัยเดียวกัน เพราะว่า ก็บอกว่าคนไทยในวัยเดียวกันเนี่ย เขี่ยแต่โทรศัพท์ จับแต่โทรศัพท์เล่นแต่โทรศัพท์ ขับรถแว้น นะ โก้หรูแต่ว่าไม่มีตังค์ แต่ว่าคนแรงงานพม่าแต่งตัว มอมแมมดูเหมือนจะไม่มีตังค์แต่ มีตังค์เยอะมาก เพราะว่าขยันทำงานหาเงินมากกว่าหนึ่งทางนะครับ ก็ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับอ้อยเขียวลาวครับว่า <laughs> แรงงานพม่าที่อยู่ในชุมชนแกที่แกขายน้ำอ้อยเนี่ยแกก็มีอ้อยสุพรรณเนาะมีอ้อยสุพรรณแล้วก็มีอ้อยเขียวลาวที่คั้นขายแล้วก็ พวกเขาชอบนะเขาชอบไอ้รสชาติของอ้อยเขียวลาวว่าอย่างนี้ ก็เลยซื้อไปขยายเพิ่ม ว่าอย่างนั้นนะ ก็เลยอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เอง เพราะว่ารสชาติมันหวานโดดกว่าสุพรรณหนึ่งซึ่งมันก็ถูกกันแหละ เขียวลาวมันหวานโดดกว่าสุพรรณหนึ่งอยู่แล้วเพราะสุพรรณหนึ่งมันหวานนุ่มแต่เขียวลาวมันจะหวานชัด หวานชัดรสชาติชัดๆไปเลยสีก็ คือว่าจะหวานชัดนะสุพรรณหนึ่งจะหวานนุ่ม หวานนุ่มหวานลึกแต่ว่ามัน อายุมากมันก็ไม่ปี๊ดไงอันนี้สุพรรณหนึ่งครับแต่ว่าแรงงานพม่าชอบกินมากกว่าสุพรรณหนึ่งอีกเพราะแกปลูกทั้งสุพรรณหนึ่งแล้วก็ปลูกเขียวลาวสั่งผมไปนี่แหละเมื่อปีที่แล้วนะจนตอนนี้แกอ้อยแกคั้นได้แล้ว เอาไปปลูกได้เป็นป่านะครับสั่งไปตอนนั้นนะ ก็มาสั่งอีก ซึ่งยอด ซึ่งก็ไม่น้อยนะเป็นสวนเลยนะที่แกสั่งผมไปปลูกก็มาเขียวลาวจริงๆแกตัด ส่วนปลายไปขยายพันธุ์ต่อมันก็ได้ ก็ได้ไม่เป็นไรละแกอุดหนุนผมก็ได้ตังค์ผมก็ได้ตัดอ้อยขาย แต่ก็เลยถามแก แล้วว่า มันแปลกไงสั่งไปแล้วปลูก ไปตั้งเยอะแล้วมาสั่งเพิ่มในพันธุ์เดิมด้วยนะไม่ใช่พันธุ์ใหม่ ก็เลยว่า มาเล่าให้ฟังว่าเหตุผลทำไมอ้อย สั่งซ้ำเพราะอะไรเพราะว่า แรงงานพม่า ชอบกินณชุมชนที่แกอยู่นะครับ ปีนี้ภาคใต้ขายน้ำอ้อยดีมากๆจริงๆแล้วผมก็ว่าทั้งประเทศแหละเพราะอากาศร้อนแต่ว่าภาคใต้เขานิยม กินน้ำอ้อยมากๆโดยเฉพาะเดือนที่เขาถือศีลอดนะครับ อ้อยจากภาคกลางภาคอีสานภาคตะวันออกอะไรภาคตะวันตกเนี่ยไหลไปภาคใต้ เยอะมากนะครับแล้วตอนเนี้ยกระแสอ้อยที่มาแรงก็คือ อ้อยสายน้ำผึ้งภาคกลาง นะครับจากภาคกลางนะอ้อยสายน้ำผึ้งนะจากภาคกลางแต่ไม่ใช่อ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้นะครับ ตอนนี้ยังใช้ชื่อว่าอ้อยสายน้ำผึ้งภาคกลางนะครับ ของพี่ธงชัยพัฒน์นะ กระแสแรงครับ <laughs> ออเดอร์เอาไปคั้นน้ำภาคใต้ต่อเนื่องเลยตอนนี้กำลังขยายตลาดไปยัง3จังหวัด ส่งให้ไม่พอครับตอนนี้อ้อยภาคใต้นี้อดไปแล้วครับหมด หายากแล้วครับยกเว้นว่าใครจะปลูกเองคั้นเอง ปีนี้นี่คือขนาดผมเอา อ้อยหมดสวนแล้วครับอ้อยคั้นน้ำปีนี้โอ้โหกระฉูดเลยครับตั้งแต่ขายน้ำอ้อยมาปีนี้เนี่ยโอ้โห เป็นประวัติการเลย อากาศ อย่างเย็นๆก็30กว่า อากาศอย่างเย็นๆอย่างธรรมดาก็แตะ เกือบ40อย่างร้อนๆเลยก็41 42องศา แล้วมันจะไปเหลืออะไรแล้วครับคนเดินตลาดก็ต้องกินน้ำ ก็ขายดีมากๆนะปีนี้อ้อยหมดไปแล้ว โอเค เลยมาเล่าให้ฟังว่า อ้อยเขียวลาว คนพม่าชอบกินมากกว่าอ้อยสุพรรณหนึ่ง นะครับ เราสู่กันฟังนะครับ เดี๋ยวอันนี้จะแนะนำนิดนึง ว่าวันนี้ตัดอ้อยอะไรมีคุณสมบัติยังไง เดี๋ยวเผื่อบางคนเพิ่งเห็นคลิปนี้นะสุพรรณหนึ่งนะอันนี้อ้อยสุพรรณหนึ่งเป็นอ้อยที่น้ำเยอะ นะน้ำเยอะลำไม่แตกแล้วก็ โตไวนะครับ โตไวหวานไว โตไวหวานไวถ้าลอกกาบนี่แป๊บเดียวแป๊บเดียวได้กินเลย แป๊บเดียวได้ใช้งานเลยถ้าลอกกาบ นะเป็นอ้อยที่เวลาแดดส่องเนี่ยแล้วแก่ สุกไวมากแก่ไวมากนะครับ ลอกกาบแป๊บเดียวก็หวานละ ทำความหวานได้ดีนะครับ ทำความหวานได้เร็วไม่ใช่ได้ดีทำความหวานได้เร็วถ้าเราลอกกาบช่วยมันจะหวาน คั้น7 เดือนยังคั้นกินได้เลย นะครับถ้าเราบำรุงดูแลดีๆมีป้องยาวๆหน่อย เก็บน้ำเยอะนะครับลำไม่แตก แมงน้อยปัญหาแตกน้อย ปัญหาจุกจิก มีอยู่อย่างเดียวคือหนอนกินยอดในวันนี้หนอนชอบกินยอดแต่ไม่เป็นไรหรอกก็ ฉีดน้ำส้มควันไม้หรือแช่จุลินทรีย์ก่อนลงปลูกก็จะช่วยได้ อ้าวถัดมา อันนี้อย่างที่เล่าให้ฟังอ้อยเขียวลาวนะครับกองนี้200 ท่อนนั่น200 ตานะครับ100 ท่อน ตัดให้มันได้100 ท่อน มี2เจ้าที่สั่งแล้วก็อันนั้นเป็นนางนวล อันนี้ก็ ปริมาณ ตันต่อไร่น่าจะเยอะดีเพราะลำใหญ่ ดีมากแต่อันนี้ผมเอาลำแม่มันจะไม่ค่อยใหญ่มากคือลำกลางกอครับเพราะว่ามันจะแก่ก่อนเพื่อน แก่ๆกำลังทำพันธุ์ก็เลยต้องเลือกลำตัดแล้วก็ เลือกลำที่มันป้องถี่เพื่อจะเวลาตัดลูกค้าจะได้หลายตา ตอนนี้มันยังเป็นลำแม่อยู่ผมก็เลยเลือกตัดลำแม่มาให้ลูกค้าที่สั่ง แล้วก็อันนั้นเป็นสายน้ำผึ้งแดนใต้อันนั้น อ้อยมาเลเซียนะครับไฮมาดูของมาเลเซียก็คือ อ้อย จริงๆเป็นอ้อยจากกรมวิชาการเกษตรนะเป็นอ้อยคั้นน้ำนะแต่ว่า เริ่มมาปลูก ทางชายแดนทางภาคใต้ก็เลยแพร่หลายกันทางภาคใต้แล้วก็แพร่หลายทั่วประเทศไทยนะครับจริงๆเป็นอ้อยของกรมวิชาการเกษตรมาเลนะครับแต่ เรียกกันในนามอ้อยสายน้ำผึ้ง แต่ จะให้ จำง่ายเขาก็เลยพากันเรียกอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้คนภาคอื่นเรียกชื่ออ้อยสายน้ำผึ้งที่ใต้ว่าอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เลยชื่อว่าอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้ พูดติดกันมาจน คุ้นเคยไปแล้วนะครับอ้อยสายน้ำผึ้งแดนใต้ อันนั้นนางนวลแต่เนี้ยเป็นที่เด็ดเลยเพราะว่า ถ้าในหน้าแล้งแล้วมีรสชาติอ้อยไหนหวานปี๊ดสุพรรณเนี่ยอย่างสุพรรณหวานปีเนี่ยแล้วก็เอานางนวลไปตัดได้เพราะมันหวานนุ่มน้ำเยอะดี กรอบไม่แข็งคั้นสบายๆเลย เครื่องคั้นทำงานเบามากอ้อยนางนวล <laughs> ถนอมเครื่องคั้นดีมากอะมัน เวลา คั้นมาชามมันป่นดี แต่จริงๆป้องมันยาวนะป้องยาวแล้วก็ลำใหญ่แต่นี้ผมเอาไอ้ ลำแม่ ลำแม่ก็คือลำที่มันขึ้นมาก่อนมันจะแคระแกนกว่าเพื่อน แล้วก็ลำจะมีลำลูกลำหลานลำรุ่นถัดไปขึ้นมาเป็นหน่อขึ้นมา ลำแม่ก็คือลำพี่เลี้ยง ถ้าลูกค้าไหนที่สั่งมาในช่วงที่ได้ลำพี่เลี้ยงก็จะได้ข้อตาเยอะสามารถไปแบ่ง ต่อไปอีกได้ ถ้าเพาะเก่งนะ ถ้าเพาะกล้าเก่งก็สามารถไปตัด แบ่ง เพาะแยกเพาะต่อไปได้อีกนะครับ กองนี้เขียวลาวบอกไปแล้ว เขียวลาวอ้อยจาก เวียงจันทน์นะครับ ทีเด็ดของน้าถวิลพูนทองแกนำเข้ามา อ้อยเขียวลาวแล้วก็ คนใต้ชอบเนี่ยลูกค้า ที่แอดไลน์แล้วก็คุยกันปรึกษาเรื่องอ้อยกัน ก็ว่าคนใต้ก็ชอบกินเหมือนกันนะครับคนใต้ชอบกินนอกจากแรงงานพม่าที่ภาคใต้แล้วก็คนใต้ก็ชอบรสชาติเหมือนกัน หวานชัดดีมันหวานชัดเป็นกลิ่นเอกลักษณ์ของตัวเอง ความ อร่อยก็อยู่ในระดับเดียวกับสุพรรณ50เขาว่าอย่างนั้น นะครับมันมีเสียงจากคนที่ใช้งานจริงนะครับส่วนผมก็คั้นบ้าง ก็ปลูกขายพันธุ์ แต่หลักก็จะปลูกขายพันธุ์แต่จะเอาไปคั้นขายหลักๆก็ไม่ค่อยได้คั้นส่วนใหญ่จะเอา พันธุ์อื่นนะครับ คือมันไม่มีพอเหลือถึงที่จะให้คั้นนะผมก็ตัดขายพันธุ์ตลอดไม่เคยพอไม่เคยเหลือนะครับสำหรับพันธุ์อ้อยทุกพันธุ์นะครับตัดจนเกลี้ยง มันก็โตใหม่มาเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย โอเคนี่คือพันธุ์หนึ่งบอกไปแล้ว โอเคครับชวนคุยยาม อากาศดีๆครับยามบ่ายๆ42 องศานะครับวันนี้อำเภอโพธิ์ชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก่อนส่งให้ลูกค้าผมก็จะแช่สักคืนหนึ่งนะครับแช่ ถังน้ำเน่านะครับนี่ถังน้ำเน่าน้ำหมักนะครับ น้ำหมักจุลินทรีย์ อะไรก็ได้น้ำจุลินทรีย์อะไรก็ได้ครับแช่ไว้เวลา เอา ไปปลูกเนี่ยไข่หนอนมันจะฟักยาก นะน้ำหมักนะน้ำหมักน้ำส้มควันไม้น้ำหมักจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงน้ำหมักผลไม้น้ำหมักปลาน้ำหมักอะไรก็ผสมกับน้ำอย่างเงี้ย ในกระมังแล้วก็แช่ไปเลย สักคืนหนึ่งสองคืนสามคืน แล้วผมจะปลูกไว้ผมจะแช่ส่วนตัวนะผมจะแช่สัก3 คืนนะ เอาให้อิ่มๆไปเลยแน่นๆน้ำฉ่ำไปเลย แล้วก็มาพักไว้นี่ ถังนี้สัก2 คืนแล้วก็รากก็จะ แตกกระจุยกระจายเลย นี่คือเป็นถังบ่มอ้อยผมเนี่ยถังน้ำแข็ง แต่นี้ช่วงนี้ยังไม่ได้ปลูกเพราะว่าเอาไปชำไปแล้วนี่ ก็เลยมีน้ำ นิดนึง นี่เป็นพื้นที่ทำงานครับผม โอเคนะครับนี่เดี๋ยวตัดท่อนพันธุ์ ครับผมยอดอ้อยก็เอาไปให้วัวกิน โอเคทักทายยามบ่ายครับอากาศดีๆ ถ้าใครสนใจอ้อยพันธุ์ต่างๆก็โทรมาที่เบอร์ 0863152145 นะครับสวัสดีครับ